เดี๋ยววันนี้เราจะใส่กันเองนะครับนี่ ไปไปกันเถอะเดี๋ยวนี้เราจะไปที่งานอีสานเขียวกันนะครับก็มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับก็ไปที่อำเภอภูเวียงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับประเทศขอนแก่นนะครับประมาณนี้เราก็มากันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมมาแล้วเอาแล้ว
Okay.
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายไดโรทุกท่านวันนี้พบกับผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใส่กันเองนะครับนี่ ถึงหมดเลย อะไร ฮะ ไม่เป็นไรพี่ชีพ ไปไปกันเถอะเดี๋ยวนี้เราจะไปที่งานอีสานเขียวกันนะครับก็มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ สิบยี่สิบ คันนะครับประมาณนี้นะครับผมพูดเล่นประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับก็ไปที่อำเภอภูเวียงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดประเทศไทยขอนแก่นประเทศขอนแก่นนะประมาณนี้เราก็มากันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมมาแล้วเอาแล้ว
Okay.
เอาดิ เอาดิ มาดิไออ่านอะไรอ่านอะไรอะไร เฮ้ยโอ้โหทานอสไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า ไปแล้วมันเร็วแล้วกูเอาดิ ทานอส โอ้โหแบกทานอสเข็มไม้กู โอ้โห เข็มไม้แล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อาการอะไรนะครับรถเราก็ห้าเก้าชักห้าครับแต่ไปสู้ลูกใหญ่ไม่ได้หรอก <laughs> ดูข้างหลังครับหมอบกันมารัวๆโอ้โหยันโก้ โคล่ามาทานอสหลอยพี่ออกครับน้องๆหนูๆถ้าทานอสไม่หลอยออกเนี่ยอาจจะสูสีอย่า <laughs> พี่พูดเล่นนะครับรถเขาลูกใหญ่รถเรามันห้าเก้าชักห้าครับมาเลยนี่ครับพี่ยืนพื้นอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบฝ่านะครับผมก็เข็มไม่ลวนนะ <laughs> เหมือนเดิมนะเข็มไม่แม่งลวน <laughs> หาหัวมึงเอ้ยก็เดี๋ยวเราจอดไฟแดงหน้าแล้วเอากันใหม่นะครับวันนี้ก็น่าจะมีพี่เกมนะครับพี่อั๋นนะครับพี่ชนนะครับมาสเตอร์วิวแล้วก็มีพี่เฟรมมีหลาย channel นะครับวันนี้มาด้วยกันก็มีไอ้เหี้ยจอบด้วยแต่เหี้ยจอบมันขับดีห้าสามเหี้ยเฟรมมานะครับประมาณนั้นนะครับมีซิปด้วยซิปเอาหกหกชักห้าของพี่ออฟมาครับก็วันนี้จะห้ามหันกันขนาดไหนเดี๋ยวรอดูตอนข้างหน้าเลยดีกว่านี่ นี่ไงไอ้สองคนนี้มันกัดกันเองครับ นี่มันกัดกันเองห้าเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยดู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 เขา ดูเขาทำฮันเนี่ย กูไม่ยอมกันจริงๆว่ะน้องๆหนูๆมึงยอมกันบ้างก็ได้เหี้ยรถข้างหน้าอันตราย <laughs> ขำว่ะคนดู <laughs> เพราะสองคนนี้นะครับมันจะแฝะกันมาพักหนึ่งแล้วครับเอานี่ก็รถไปทริปหรือเปล่ารถไปทริปหรือเปล่าหรอน่าน่าจะรถไปทริปเหมือนกันนะครับขี่พีเอ็กไปเลยนะครับผมโอ้ รถเยอะมาดิเฮ้ย มาดิ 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 อะไรซิป มึงอย่าแอคไปเหี้ยซิปมึงแอคเกินมาเฮ้ยน้องๆว่าซิปแอคปะดูดิดูมันขับดิครับแม่งอย่างแอคอะคนดูแต่ว่าวันนี้ก็ถนนค่อนข้างที่จะรถเยอะมากๆเลยนะครับตามข้างทางน้องก็ดู เพราะว่ามันเป็นวันที่เราไปอีสานเขียวกันแล้วแบบว่าชุมนุมคนทิพย์เยอะมากโอ้ยถนนเด้เด้เด้เฮียอะไรนะนี่นะครับเขาจะใส่ปงใส่ปิ๊บเงี้ยครับผมไปเที่ยวกันนะครับผมนี่อย่างโก้โคลามัสนี่ไงไม่ได้แอคอะไรอยู่ละไม่ได้แอคอะไรอยู่ละดูโอ้โหนี่ทานอสเป็นไงทานอส นี่รู้จักนี่บักคำผาน <laughs> รู้จักบักคำผานเนี่ยชอบบักคำผาน อ่าแอคอยู่แล้ว ไม่แอคอะไรอยู่แล้วไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้ว เออดูเข็มไมล์ มันมั่วนะครับเดี๋ยวไปดูเข็มไมล์นะครับรถพวกนี้พี่บอกไปนะครับบางคันทั้งวิ่งสองร้อยกว่า ก็มีนะครับ ขอไปหน่อย แถวนี้ก็รถมันเยอะนะก็ขับใจเย็นๆแล้วกัน อันตรายนะครับตอนนี้พี่ใช้สเตอร์คันนี้เป็นสิบสี่สามสิบนะครับก็คือ จริงๆมันเอาไว้ยกล้อเล่นนะครับไม่ได้เอาไว้ดันโลนะครับถ้าเป็นดันดันโลพี่จะใช้ห้าเก้าชักห้าก็จะอยู่ประมาณสิบห้ายี่สิบห้านะครับหรือว่าสิบสี่ยี่สิบหก สิบสี่ยี่สิบหกสิบสี่ยี่สิบห้าสิบห้ายี่สิบห้าสิบห้ายี่สิบหกแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่ารถมันอาการไหนนะครับก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปก่อนประมาณนี้นะครับผมนี่แต่ข้างหน้านี่มันมันขี่กันห้ำหันเหมือนกันนะเนี่ย พวกมึงนี่อะไรอะไรกันเนี่ยฮะ อลังการบ้านทรายทองมากเลยมึงขี่รถกันเนี่ยฮะแอคอาร์ตสมาร์ทด็อก ไอ้เหี้ยซิปบางทีมันเสี้ยนนะครับน้องๆนี่เห็นไหมมันเสี้ยนมันเสี้ยนกับไอ้เกมเพราะมันขิงกันไปเยอะนะครับ นี่ทำเป็นแอคทำเป็นแอคแม่แอคชิบหายเลยสัตว์เอ้ยนี่สาวสาวสวัสดีโอ้ยัดเดลโครามัส <laughs> เนี่ยเอ็งว่าไอ้เกมมันมันอยากไปปะล่ะ มันใส่รองเท้าแตะไปอ่ะ ไม่ใส่รองเท้านี้เลยอ่ะดูดิ ดูรถน้องเกมดิ ดูดิไอ้อันไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะไอ้อันมันไปข้างหน้าแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะครับตั้งแต่พี่ทำรถให้น้องๆมาไอ้เหี้ยอันเสี้ยนสุดนะครับเพราะว่า มันซัดไม่แบบบิดหมดปอกถอกหมดไฟไม่ยกคันเร่งอ่ะน้องๆ พวกเองคิดว่าไงมันเล่นกันขนาดนั้นเลยนะแบบเนี้ยแย่ห้าสิบหกสิบโลแม่งซัดไม่ยกอ่ะเออบางทีกูก็งงว่ารถมึงทนได้ยังไงเออชิบหายงงงงเหลือเกินครับก็สวัสดีชาวทริปกันด้วยที่จะไปงานอีสานเขียวนะครับก็ใครที่ไปก็เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะครับผม ก็เจอผมก็ทักทายกันได้นะครับผมไม่ได้แอคอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าเสิร์ฟหน้าผมแล้วกัน เนี่ยพี่พี่บอล โอ้โหไอ้มันเอาอ่ะไอ้ไอ้เกมมันเอาอ่ะคนดู ไอ้เกมมันเอาอ่ะ เนี่ยกูแซงแม่งเลยสัส <laughs> เออเดี๋ยวเล่นกับสจนัมเบอร์วันได้อย่างไร เล่นกับสจนัมเบอร์วันได้อย่างไรเดี๋ยวดูก่อนล้อหน้ายังยังอยู่ดีหรือเปล่าโอเคยังอยู่ดีนะครับปั๊มปั๊มต้องบอกว่าปั๊มเฮ้ย มึงเอาเหรอเอาเหรอเดี๋ยวหมอบนิดนึงหมอบนิดนึงให้รถขึ้นหน่อยเอาแล้วนั่งใหม่ ทำไมเหรอทำไมเราไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า <laughs> หยอกครับดูดิโดนแดกให้เหี้ยซิปแม่งคุยอะไรวะไอ้ซิปมึงคุยอะไรวะมึงคุยอะไรวะเอาว่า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 อ๋อแอคหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปาดหน้าด้วยโอ้โห โอ้ดูดูเขาทำนะครับดูเขาทำก็พี่อาจจะไม่ได้จับ จี พี เอส ให้น้องๆหนูๆดูนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เอา คิว Star มาด้วยเต็มที่ก็แค่โทรศัพท์นะครับแล้วรถมันเยอะมากๆเราก็จะไม่เล่น จี พี เอส ดีกว่านะครับแล้วก็หน้าไมค์ไม่ต้องไปดูแม่งครับรู้แค่ว่าวิ่งเร็วก็พอมานี้ครับผม โอ้โหเตะเป็นรอยเตะเป็นรอยเลยบอกคนดู งงบางทีก็งงก็อย่างที่บอกสเตอร์ยกล้อเฮ้ย ไอ้เหี้ยจับมาแล้วไหนเหี้ยจับมันแอคว่ะเฮ้ยน้องๆเอ็งว่าไอ้จับมันแอควะเนี่ยดูดิดูดิดูมันดิ เอ็งว่ามันแอควะ ดูดิ ไอ้เหี้ยจับดูลีลาด้วยเป็นไง ดูลีลาด้วยเป็นไง ไงโอ้โหแอคว่ะไอ้สัตว์แอคว่ะ ดูดิฮันเนี่ย ฮันเนี่ยเฮ้ยมันเอากันแล้วว่ะเฮ้ยมันเอากันแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยตีคู่กันไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอันก็มาเฮ้ยอันนี่มึงเสียดกับเพื่อนเลยนะกูบอกให้ข้างหน้าก็มีรถชะลอกันหน่อยนะครับไปชนตูดกันเองนะครับผม นี่ครับ รถไม่เร็วเขาจะอยู่ข้างหลังกันนะครับผมรถไม่เร็ว อ่าเป็นไง เนี่ยขี่รถเล่นชมวิวขี่รถเล่นชมวิว ไอ้เหี้ยซิป มึงจะเอากับกูเปล่ามึงจะเอากับกูเปล่าอ่า แอค เออ ไปดิ เขตชุมชนครับรถความเร็ว จริงๆแล้วพี่ก็ว่าพี่ไม่ได้ขับเร็วนะพวกแม่งอะขับโคตรเร็วเลยคนดู มันแซงกันทุกคันนะครับดูดิ ดูมันขับกันดิเหมือนมึงโอ้โหเหมือนมึงอดอยากการขับรถมาโดยเฉพาะไอ้เหี้ยจับห้าสามยังจะไปอยู่ในกลุ่มหกหกห้าเจ็ดกันโอ้ยมึงสุดสุดยอดทีดีป่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอใส่สักดอกกันนะฮะขอใส่สักดอกกัน อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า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  อ่า อ่าไงแอคแอคเหลือเกินแน่นี่ทานอสเป็นไงแอคที่ผายนี่แหมไอ้จ๊อบก็แอค ดูดูดูไปเอาอีกแล้ว เอาดิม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 าดิ มาดิไปแล้วจ้ากู ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้ดูเข็มไหมโอ้โห เร็วจัดรัสเซียมองโกเลียเย็ดเผ็ด <laughs> พอแล้วครับแค่นี้พี่ก็แดกละพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้อากอะไรอยู่ละ เดี๋ยวดูพวกมันหมอบมาแล้ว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 เฮ้ย เฮ้ยพวก ดูดิเฮ้ยดูดิครับเฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนมึงโดนในเกมนะกูบอกให้เฮ้ยจะโดนในเกมว่ะเฮ้ยเกมจะขึ้นไอเกมจะขึ้น ไอเกมจะขึ้นโอ้ยชนลมด้วย ไอเกมเฮ้ยเกมขึ้น ไอเหี้ยเกมขึ้นเฮ้ยเอาเรื่องทางโค้งแล้วพวกมึงพักก่อน แม่บอกให้นอนพักผ่อนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆหนูๆจากทางบ้าน เดี๋ยวขอโล่งๆพี่จะใส่ไก่ซิปไอซิปมันไม่กล้ากับพี่มันกลัวแพ้ครับทุกคน ที่ขนาดห้าเก้าชักห้ามันยังไม่ไหวกับพี่ ไปแล้ว ธานอสกูไปแล้ว โอ้โหธานอสโดนธานอสแดกมาทุกคนโอ้ห้าเก้าชักห้าเรามาไม่ได้จริงเหรอเฮียต้องหกหกชักห้าว่ะ ธานอสบอกกูไปแล้วจ้าว่ากันดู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 มันไล่กันนะผม <laughs> โอ้โห แต่ว่าพูดถึงห้าเก้าชักห้าพี่เซก็ใช้ได้นะช่างเซเนี่ยเพราะว่าอ่าต้องบอกว่าเหนียวดีเหมือนกันนะครับเพราะผมขับมาก็บอกเลยว่าเหนียวนะครับเพราะว่ามันก็ขับดันโลได้นะครับแต่ว่าผมบอกแล้วผมมาทำกำลังอัดหัวใหม่นิดหน่อยนะครับเพราะว่ารถโลกับรถแข่ง รถขี่เล่นมันจะคนละสไตล์นะครับถ้าเราทำแน่นมากเนี่ย รถรถมันจะไม่เหนียวนะครับประมาณนี้เอ้ยดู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 เขาทำ ดูดูเขาทำเอาทุกคนก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ธานอสแม่งแรงจัดไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ เออเออ โอเคครับไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ